อ๋อ
ล่าสุดเห็นไปให้กำลังใจมาพี่รัฐอะไรอย่างเงี้ยมั้ย
คุณใช่ใช่ก็ผมติดตามเขาใน Instagram ไงครับแล้วก็น่าจะเป็นแม่ผมนะที่ไปเขียนให้กำลังใจเขาอะครับก็รู้สึกว่า พี่เขากำลังเจอปัญหาอยู่นะครับแล้วก็ซึ่ง ทุกคนมีปัญหาชีวิตของตัวเองครับแต่แม่ผมเนี่ยจะชอบเขียนให้กำลังใจคนที่กำลังเจอปัญหาต่างๆให้เขาผ่านพ้นไปด้วยดีอย่างเงี้ย
อืม
นั่นแหละครับผม
เหมือนทนายเขาก็ยกตัวอย่างแบบแม่หมูในการเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
อ๋อ
คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่แบบแท้ทรูอะไรเงี้ย
ที่แท้ทรูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับก็ขอบคุณแล้วกันครับสำหรับ ที่เห็นคุณแม่ผมอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ไม้อย่างเดียวเลยครับผมเพราะว่าทุกคนก็อย่างที่บอกมีปัญหาชีวิตส่วนตัวของตัวเองอะนะครับสิ่งที่เราทำได้ก็คือคอยให้กำลังใจเขาเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จะทำให้เขาแบบผลักดันมีทัศนคติความคิดที่แบบทำให้มีชีวิตอยู่ต่อไปได้ไงก็เป็นกำลังใจให้
ค่ะ อ่ะ พอมีข่าวมาหลายคนก็ไปชื่นชมแม่หมูว่าแบบเป็นไอดอลของแม่เลี้ยงเดี่ยว
ครับ อ๋อ ก็ถือว่าเป็นคำชมแล้วกันครับขอบคุณครับชมเขาว่าสวยเยอะๆครับผมเขาจะได้กล้าออกมาเจอทุกคน
จริงๆเขาเลี้ยงเรามายังไงบ้างแบบคุณแม่คนเดียว
ความรู้สึกเราเป็นยังไงนายในฐานะที่
อ๋อ
เลี้ยง
เราเป็นคนหนึ่งที่ถูกแม่
น้องนายมา
ครับ
เลี้ยงอยู่คนเดียวเลย
ก็ตั้งแต่จำความได้ก็เขาอยู่กับผมสองคนมาตลอดนะครับแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อผมเนี่ยแหละครับก็ดีใจมากๆครับทุกวันนี้ก็ เหมือนเราโตมาสลับกันทำหน้าที่แทนเมื่อก่อนเขาเลี้ยงผมตอนนี้ผมเริ่มมาดูแลเขาแทนแล้วฮะก็กตัญญูต่อคนที่เลี้ยงมา
เราทึ่งในวิธีการเลี้ยงของแม่เราไหมที่เขาเลี้ยงเรามาคนเดียว
มีวิธีเหรอฮะ
ทึ่งทึ่งทึ่ง
เขา
ทึ่ง
ทึ่ง
ทึ่งไหม
เหรอฮะ
ทึ่งความเป็นแม่
ก็เริ่มทึ่งแล้วโหเขาวางแผนแบบเยอะมากเลยนะอย่างกีตาร์ก็หลอกให้ผมเล่นเพราะว่าชอบพี่ก้องสารัตอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีจิตวิทยาทุกอย่างเงี้ยฮะ ใช่
เขามีความการเลี้ยงดูเขาเป็นยังไงทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ขาดความรักเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ปรึกษาทุกเรื่องนะครับเหมือนเห็นเราว่าไม่ใช่เป็นแบบเด็กตลอดเวลาอย่างเงี้ยให้ความคิดแล้วก็ปรึกษาเรื่องต่างๆเรื่องที่ผู้ใหญ่เจอเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยครับผมก็ให้คำปรึกษาแบบเด็กๆครับบางทีก็ work บ้างไม่ work บ้างแต่มันก็ทำให้รู้สึกว่าผมแบบ ช่วยเขาอะไรได้บ้างอย่างเงี้ยครับก็เลี้ยงเหมือนเพื่อนนะครับเหมือนเพื่อน
นายคิดว่าเด็กนอกจากโตขึ้นมาในการศึกษาแล้วสิ่งแวดล้อมมีส่วนสำคัญไหมครับ
สิ่งแวดล้อมเหรอครับก็น่า
ตัวนายเอง
จะบอกว่าไม่สำคัญเลยก็ไม่ใช่นะครับแต่ว่าก็ เหมือนเราทุกคนก็เติบโตมาไม่ได้อยู่กับพ่อแม่อย่างเดียวก็อยู่กับบุคคลหลายๆท่านอะไรก็น่าจะเป็น ก็น่าสำหรับบางคนก็อาจจะมีส่วนครับบางคนก็อาจจะไม่ได้มีส่วนอะไรมากมายเท่ากับอยู่กันครอบครัวเรารักครอบครัวตัวเอง
ทัศนคติอะแม่เขาสอนยังไงบ้าง
อืมทัศนคติเหรอครับก็หลักๆก็เป็นคนดีครับไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่งไม่จำเป็นต้องเป็นคนฉลาดขอแค่เป็นคนดีเห็นใครต้องการความช่วยเหลือก็ให้ช่วยเขาอย่างเงี้ยครับแล้วก็ของผมจะมีเรื่องพระพุทธศาสนาที่แม่มาสอนอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับก็เป็นเหมือนธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ที่ต้องเจออย่างเงี้ย นั่นแหละครับผม
แต่ตอนนี้คุณแม่เขาเอาแม่หมูไปโยงกับอีกคนที่เป็นข่าวนาย
ที่เป็นข่าวกับไม้อะไรเงี้ยแล้วเขาเราไปจับแม่หมูไปโยงว่าเปรียบว่า
ได้คุยกับแม่ไหมครับ
เปรียบเทียบว่าแม่เราแบบว่า
เหรอฮะ
ได้คุยกับแม่เราไหมแม่เรา
สุดยอดนะ
ไม่ได้อันนี้ไม่ทราบเลยครับผมแต่รู้แค่ไปให้กำลังใจบุคคลใช่ครับผมเพราะแม่ผมก็ทำอย่างนั้นกับทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่คือเขาชอบให้กำลังใจอย่างเงี้ยเหมือนแม่ผมก็52แล้วเขาก็เจอปัญหาชีวิตมาพอสมควรอย่างเงี้ยครับ
เออ จริงรู้สึกที่คนเอาไปเปรียบเทียบกับฝั่งโน้น
เปรียบเทียบเลยผมว่าโอ้โหมันเปรียบเทียบกันไม่ได้หรอกครับบางคนเกิดมาใช้ชีวิตไม่เหมือนกันแน่นอนอยู่แล้วต้องเจอเหตุการณ์เจอปัญหาที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันเปรียบเทียบกันไม่ได้หรอกครับเพราะฉะนั้นแต่ละคนก็ ก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรอะ ใช่มีแนวทางของตัวเองที่จะทำอะไรแล้วก็ดำเนินชีวิตต่อเงี้ย
แต่เราก็ไม่ซีเรียสที่แม่เราถูก
ไม่ซีเรียสผมกลับรู้สึก happy มากการได้รับกำลังใจเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมากบางคนแบบ รู้สึกว่าตัวเองทุกข์อะไรอยู่ตลอดเวลาแต่พอมันมีคนให้รู้ว่ายังอยู่ข้างๆอยู่อะไรมันก็รู้สึกดีรู้สึกอุ่นใจก็ดีใจมากๆที่แม่ผมทำมาตลอดที่อยู่วงการบันเทิงอย่างเงี้ยครับ
ได้เห็นเขาทำงานส่งเสียเลี้ยงดูเราแบบหนักขนาดไหนช่วงตอนที่เรายังเด็กๆ
ครับก็เลี้ยงผมคนเดียวตั้งแต่เด็กก็เห็นทุกอย่างครับก็มีทั้งลำบากแล้วก็มีทั้งความสุขบ้างอะไรแต่ว่าก็ชีวิตนะครับมันมีขึ้นมีลงเป็นเรื่องปกติครับผม
อืม
นั่นแหละ
อ่ะอยากฝากถึงกำลังใจถึงคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอื่นๆยังไงไหม
ครับก็เป็นกำลังใจให้ท่านแล้วกันครับไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อะไรอยู่นะตอนนี้ก็ขอให้ทุกอย่าง เป็นไปด้วยดีนะครับแล้วก็ชีวิตก็เป็นอย่างนี้ครับมี happy บ้างมี sad บ้างอะไรแต่ว่าผมเชื่อว่าทุกอย่างก็น่าจะคลี่คลายถ้าเราตั้งใจแล้วก็ไม่ยอมแพ้
อ่ะแม่ให้มีแฟนยังเขาถามมา
แม่มีแล้ว
มีแล้วให้มี
มีแล้ว
มีแล้ว
ไม่ใช่ ที่พี่ถามผมว่าแม่แม่ให้มีแฟนหรือยังผมก็บอกว่าให้มีแล้วไม่ได้ตอบว่ามีแล้ว
เมื่อกี้เราได้บอกมีแล้วฮะ
ไม่ ไม่มีคำว่าให้
ให้มีแล้วอย่าตัดออกนะฮะให้มีแล้ว
ตอนนี้มีหรือยังคะ
ตอนนี้ยังไม่มีครับมีแต่งานเนี่ยแหละฮะ
เปิดรับสมัครไหมคะสาว
เอาเปิดได้ครับผมกรอกแบบฟอร์มมาได้เลยครับผม
ๆสเปคนายเป็นยังไงคะ
สเปคเหรอครับ
แทบสะดุ้ง
ผมก็ตกใจดูดิ
ตกใจปะ
อ๋อสเปคก็เป็นคนดีทำอาหารอร่อยอร่อยผมก็พอแล้วครับชอบ
ต้องหาแฟนเป็นเชฟเลยครับ
เออน่าคิดนะ ก็ได้นะครับถ้าเป็นแฟนเป็นเชฟไม่เกี่ยงครับว่าอาชีพอะไรได้หมด ครับผม
สเปคเราสูงไหมคะคิดเอาไว้ หรือจะต้องเป็นแบบไหนมีไอดอลมีภาพแบบ
ก็
ยกตัวอย่างได้ไหมจะได้เห็นภาพชัด
ยกตัวอย่างเหรอ ก็ตั้งแต่เด็กเลยที่รู้สึกว่าชอบก็พี่โอปอเนี่ยแหละครับแล้วก็ พี่ปุ๊กกี้ก็ชอบครับใช่ชอบผู้หญิงตลก
คือชอบเป็นสายฮาเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่เพราะผมจะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆอย่างเงี้ย
แต่ต้องหาแฟนเป็นตลกอีกคนหนึ่ง
เออเพราะผมเชื่อว่าแบบมันน่าจะขัดกับบุคลิกผมดีอย่างเงี้ยเพราะผมจะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆอยู่ตลอดเงี้ย
เราเป็นสเปคเดียวกับแม่ไหมหรือว่าแม่ก็มีสเปคของเขา
ๆชอบเองเดียวกับแม่
เอาจริงนะไม่เคยถามเลยอะเรื่องสเปคกับแม่
หรือว่ากลัวคำตอบแม่
เป็นไปได้ <laughs> ไม่เคยถามสเปคไม่เคยคุยกันเรื่องสเปคส่วนใหญ่จะคุยแต่แบบเหมือนผู้หญิงที่ชอบรับผิดชอบในหน้าที่ตัวเองแค่นั้นแหละครับ
แม่เคยแนะนำใครไหมคะ
เออคุณ
ไม่
คนนี้ดีนะหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อ๋อ ก็มีนะครับ แต่ไม่กล้าบอกครับว่าใคร
คือแสดงว่าคุณแม่เคยแบบแนะนำให้รู้จักลูกเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยหรอ
อ๋อไม่เคยไม่เคยแต่บอกว่าเอ้ยนายคุยคนนี้สิเอ้ยคนนี้แม่ว่าน่ารักนะอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าแม่ก็อยากให้เรามีแฟน
ก็น่าจะมั้งครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
กลัวว่าถ้าไม่มีช้าจะเป็นเหมือนพี่บอยไหมล่ะ
พี่บอย
ละคร
อุ้ย
ที่ตอนนี้
ไม่กลัวพี่เขาก็ happy มีความสุขแล้วก็มีน้องๆแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังสร้างสตูดิโอให้ตัวเขาอยู่ด้วยอย่างเงี้ยก็ happy เล่นยิมอยู่กับพี่บอยตลอดเล่นยิมอยู่ตลอด
พิธีกรงานนาฏราช
อ๋อใช่ตื่นเต้น
เป็นไงบ้าง
หลายคนบอกว่าทำได้ดีกว่าที่คาดไว้
มาก คือตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็เหมือนเป็นอาชีพที่แม่ผมทำตั้งแต่เด็กแล้วก็เหมือนเห็นแล้วก็พอพี่เขาติดต่อมาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่อยากพลาดโอกาสนี้แล้วก็โชคดีมีพี่เกรซกาญจน์เกล้าที่คอยช่วยอยู่แล้วก็ ตอนนั้นคือแบบหายใจไม่เป็นจังหวะเลยอย่างเงี้ยแต่ก็สนุกดีครับ happy รู้สึกว่าเออเหมือนเจออีกทางหนึ่งที่เราชอบเหมือนกันอย่างเงี้ยครับ
แม่ช่วย train ไหมนะ
ก็ไม่ได้ช่วยมากแต่แค่เล่าประสบการณ์ให้ฟังเฉยๆครับแต่ก็ไปถึงหน้างานหลังจากเสร็จแล้วก็มีลุงดูสัญญาเข้ามาบอกว่าเราควรปรับปรุงอะไรวิธีการพูดอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจมากๆเลยครับแต่รู้สึกว่า แบบเออถ้าเป็นให้เป็นพิธีกรที่ตลกฮาอะไรอาจจะไม่ใช่ทางเราถ้าให้เป็นแนวซีเรียสจริงจังพิธีการอะไรเงี้ยชอบ
แนวทางการได้อยู่
ใช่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 
อย่างนี้หลังจากนี้จะมีจริงจังไหมหรือว่าจะไปฝึกเพิ่มหรือว่าอยาก
ครับ
เอาดีเลยไหมเอาดีเลยไหม
ลองเป็นพิธีกร
ก็คงเป็นเขาเรียกอะไรถ้ามีโอกาสมาผมก็อยากจะลองดูอีกทีนะครับก็เป็นเหมือนอาชีพในอนาคตผมได้อย่างเงี้ยครับแล้วก็ชอบที่จะพูดคุยชอบที่จะแบบสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
จริงๆนายเป็นคนชอบพูดคุยมั้ย
น่าจะชอบนะน่าจะชอบพูดคุยแหละอืม นั่นแหละครับผม
แสดงว่าติดใจกับตรงนี้
ก็ชอบสนุกอยากพัฒนาตัวเองอีกรู้สึกว่า happy มากๆเลย
ก็เหมือนเจอเวเล็กๆอีกครั้ง
ใช่ใช่ใช่ครับ
ยืนยันว่ายังไม่มีแฟนเนอะ
ไม่มีครับไม่มีมีแต่เพื่อนครับผม
กลับมาเรื่องนี้
ไม่พี่ตกใจเมื่อกี้พี่ตกใจมือสั่นกล้อง
วกกลับมาเรื่องนี้
ไม่ใช่พี่ตกใจผมตกใจกว่าเฮ้ยผมพูดอะไรผิดวะอ๋อไม่ใช่
โอเคครับ
ครับผม
โอเค